ค่ะ นี่หมวยก็มาถึงวัดหลวงปู่โตแล้วนะคะ วัดที่พี่สรพงษ์สร้างเอาไว้นะคะ นี่ก็คือทางเข้านะคะ เดี๋ยวหมวยก็เดี๋ยวจะเข้าไปอัดถ่ายทำรายการให้เพื่อนๆดูนะคะ อัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ถ่ายทางเข้าให้ดูก่อนนะคะคร่าวๆนะคะ ทางเข้านี่สวยงามนะคะอืมสวยไปตั้งแต่ทางเข้านะคะ วัดเนี้ย คือบรรยากาศดีมาก บรรยากาศร่มรื่นมาก สวยแต่ทางเข้านะคะ อืม ก็คือเดี๋ยวหมวยนั่งอยู่บนรถนะคะ แต่หมวยถ่ายให้ดูก่อน คือหมวยถ่ายให้เห็นตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวหมวยไปถ่ายทำข้างในให้ดูต่ออีกนะคะ เราจะไปกราบหลวงพุทธจารย์โตที่เป็นทองคำทั้งองค์นะคะ คือหมวยก็ศรัทธามากๆนะคะ เกี่ยวกับพุทธจารย์โตเนี่ยแล้วหมวยก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งชีวิตหมวยอยู่ได้มาทุกวันนี้หมวยเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหมวยก็ศรัทธาแล้วหมวยแต่ทุกคนก็ต้องไม่ใช่ว่านับถือพระแต่ไม่ทำดีนะคะ ข้างในข้างนอกคุณต้องดีด้วยนะคะ สิ่งนั้นถึงจะคุ้มครองคุณนะคะอ่าไม่อิจฉาไม่เบียดเบียนไม่โกหกไม่เอาเปรียบใคร ยืนหยัดด้วยตัวเราเองแค่นี้ก็ดูดีแล้วค่ะคนเรา นี่นะคะ ก็วิหารนี้ก็นานแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ วิหารนี้ ยังมีที่จะสร้างอีกได้หลายที่นะคะเดี๋ยวหมวยจะวนไปจนหมวยจะมีที่จอดรถนะคะ แล้วหลังจากนั้นหมวยก็จะถ่ายทำให้ดูต่อนะคะอันนี้ภายในวัดนะคะ คือตอนนี้คือเดินทางเข้ามาแล้วคือหมวยถ่ายตั้งแต่เดินทางเข้ามาเลยอ่านี่นะคะ หินล้านปีนะคะอย่างเงี้ย สวยค่ะ ใครยังไม่เคยมามานะคะ วัดนี้มานะคะ สักครั้งคุณต้องมานะคะอ่าคนก็อาจจะเร็วไปหน่อยนะคะ คุณก็อ่าอันนี้คือขับรถถ่ายไปเลยนะคะเดี๋ยวก็จะไปถ่ายทำตอนเดินข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถร่มๆสักที่ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือวิหารตั้งแต่แต่ก่อนพี่สรพงษ์จะมายืนอยู่ตรงนี้ ตอนรับแขกทุกคนที่มานะคะอ่าเดี๋ยวเราก็มาถึงที่จอดรถแล้ว เราก็จะไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ นี่ขนาดหมวยมาวันธรรมดานะคะ รถก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมทุกๆครั้งที่มานะคะ วัดวัดนี้คือแบบคนมาเยอะนะคะ ที่อำเภอสีคิ้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตกันนะคะ ค่ะ ทีนี้หมวยก็จอดรถแล้วนะคะก็จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้หมวยมาที่จุดแรกเลยนะคะจุดเริ่มต้นก็คือนี่นะคะ กาแฟหลวงปู่นะคะ นี่กาแฟหลวงปู่นะคะ บริการโดยคุณวงลีคุณวงเดือนนะคะจิตไทยสงฆ์นะคะก็คือภรรยา ของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะคะ นี่ จริงวัดนี้หมวยก็มาบ่อยอะค่ะหมวยก็เคยมาทำข่าวเกี่ยวกับ วันเผาวันเสียของพี่เอกหมดนะคะก็มีรูปถ่ายถ้าใครตามติดตามช่องเก่าหมวยก็จะเห็นภาพหมวยนะคะหมวยก็มีภาพถ่ายกับ พี่เอกตั้งแต่สมัยพี่เอกมาสร้างอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็กับคุณวงเดือนก็มีภาพนะคะ อยู่ในเฟซหมวยมีค่ะ อันนี้คือโซนที่หมวยชอบมาเดินมากๆก็คือมีดอกไม้นะคะ คือหมวยชอบหมวยเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากนะคะแต่ทุกคนไม่รู้นะคะว่าหมวยชอบดอกไม้เพราะว่าหมวยเป็นผู้หญิงลุยมากค่ะ อ่าแต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่ชอบดอกไม้เพราะที่บ้านหมวยมีดอกไม้เยอะมากหมวยจะบ้าปลูกต้นไม้หนักมากและแอบและที่สำคัญนะคะทุกคนรู้ไหมว่ามีต้นอะไร ทุกคนรู้ไหมคะว่าต้นนี้คือต้นอะไร ท่านผู้ชมไม่รู้ใช่ไหมใครไม่รู้นะคะหมวยหมวยจะบอกนะคะเป็นไม้มงคลที่วิเศษที่สุดนะคะ ที่บ้านหมวยมีเป็นร้อยๆต้นเลยนะคะ ต้นหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะคะต้นละสามพันนะคะ ไม้ใหญ่แย้นะคะใครมีคือแบบ คนนั้นจะมีโชคอัตโนมัติคนนั้นจะมีโชคความโชคดีตลอดอันนี้คือความเชื่อของหมวยนะคะโดยเฉพาะหมวยนี่แหละเชื่อจนหมวยซื้อมาปลูกเป็นร้อยๆต้นนะคะ อ่า นี่ก็จะมีทั่วไปคือต้นเศรษฐี อ้าวนี่ จะสิบสี่กุมภาแล้วดอกกุหลาบบานก่อนแล้วทีเนี้ย บานจนเหี่ยวแล้วค่ะ นี่บานจนเหี่ยวแล้วค่ะ โอ้ย คอตกหมดเลยอากาศมันร้อนนะคะท่านผู้ชม อากาศมันร้อนมันก็เลย ตามสภาพเนาะ แต่วันนี้ที่โคราชร้อนมากนะคะ คือหมวยตัวนี้ตอนนี้คือตัวแดงไปหมดเลยค่ะคือคือแสบแสบหน้าแสบผิว แดดร้อนมากค่ะ อ่าแล้วก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะถึงวิหารหลวงพ่อนะคะพาชมไปเรื่อยๆ คือเป็นวัดที่หมวยมาจนหมวยชินทางแล้วค่ะตรงนี้หมวยชินหมดแล้วว่าตรงไหนอยู่ตรงไหน อืม ก็จะมีน้ำตกนะคะ เยอะอันนี้กล้วยไม้กล้วยไม้แท้นะคะไม่ใช่พลาสติกนะคะตรงนี้คือกล้วยไม้แท้นะคะ อ่ามีซิลมีตรงให้เซลฟี่เยอะนะคะ มีคนดูแลทำความสะอาด ตลอดนะคะ นี่ สวยงามนะคะ นี่จะมีคนดูแลทำความสะอาดตลอดนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็จะมี เดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่วิหารหลวงพ่อนะคะ นี่คือความร่มรื่นนะคะใครมาก็คือมาตรงนี้ก็คือหมวยว่าดีต่อสุขภาพนะคะ ดีต่อสุขภาพมากสำหรับหมวยนะคะอันนี้เดี๋ยวหมวยเดิน เดี๋ยวหมวยเดินเข้าไปละ นี่ก็จะมีรถเข้ามาตลอดนะคะมีรถเข้ามาตลอด นี่มาวันธรรมดานะคะก็ยังมีคนมาตลอดเลยนะคะ มาทั้งทีไม่ผ่านนะคะหมวยไม่เคยผ่านนะหมวยจะแวะแทบทุกครั้งนะคะที่หมวยแวะได้ เพราะว่าหมวยศรัทธาพุทธจารย์โตค่ะโดยเฉพาะตรงนี้นะคะคือ ดาราชื่อดังมาสร้างเอาไว้มาสร้างเอาไว้ก็คือพี่เอกนะคะพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะคะ ศิลปินแห่งชาติไม่มีใครไม่รู้จักนะคะพี่เอกสรพงษ์ เหลือไว้แต่คงความดีนะคะเพราะพี่เอกเขาก็เป็นคนดีนะคะไม่มีใครไม่รักพี่เอกนะคะทุกคนรักพี่เอกเยอะมากเลยค่ะ ดาราในดวงใจได้หลายคนเลยนะคะ พระเอกจริงๆนะคะพี่เอกเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมวยพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ ถึงวิหารนะคะนี่ก็คือทางเข้าแต่ก่อนนี้
ขอทางนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านในช่วงยามเย็นค่ะ
แต่ก่อนนี้จะมีพี่เอกสรพงษ์นะคะเป็นคนมาประกาศอยู่ตรงนี้
มาทุกคนได้เลยนะคะที่เป็นบริการดีนะคะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะเพราะพี่เอกเสียแล้วนะคะ
ต้อนรับให้กับทุกท่านเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวมีกล้องนะคะมีกล้องนะคะ
ก็จะมาที่บุญกุศลนะคะและเดินทางที่ลงนั่งนั่งเดียวไปยังวิหารแก่สมเด็จโตกราบพระขอพรเจ้าค่ะ
จะมีกล้อง ค่ะ นี่
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเชิญค่ะ
นะคะก็จะมีคนประกาศแบบนี้นะคะ
และเรียนเชิญร่วมบุญด้วยกันนะจ๊ะค่ะนะคะแปลเป็นเจ้าภาพบุญที่ดินและร่วมร่วมถวายฝากไว้ในพระพุทธศาสนาเพียงตารางวาละหนึ่งบาทเจ้าค่ะและร่วมบุญร่วมกุศลศรัทธาเป็นเจ้าภาพที่ดินร่วมบุญสร้างฐานรองรับองค์พระนอนหรือองค์พระพุทธเจ้านะคะปางไก่ย่าง
อืม
เพียงตารางวาละหนึ่งบาทเจ้าค่ะ
อืม
นะคะเรียนเชิญนะจ๊ะทุกๆหนึ่งร้อยตารางวาก็จะมีพระผงพระว่านมอบให้สองร้อยตารางวามอบเป็นหลวงพ่อทวดนะจ๊ะ
นี่นะคะรูปพี่เอกก็ยังคงเหลืออยู่นะคะ
สามร้อยตารางวามอบเป็นหลวงพ่อคูณบริสุทธิ์โธ นะคะ
นี่นะคะ
ศรัทธาร่วมบุญเจ้าภาพบุญหลวงพ่อโตเชิญค่ะ
พี่เอกสรพงษ์ของเรานะคะก็ยังยิ้มหล่อเหมือนเดิมนะคะ
และสำหรับพี่น้องท่านใดตามศรัทธาได้เลยนะคะทุกที่ทุกจุดก็เป็นบุญนะคะ
นี่
เป็นบุญเป็นบารมีนะคะให้กับทุกท่านนะคะ
มาอีกครั้งก็ยังสดใสนะคะ
สร้างบุญสร้างกุศลนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
ก็เป็นพระเอกในดวงใจหมวยคนนึงนะนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะเชิญค่ะ
ก็ เคยมาคุยกับพี่เอกบ่อยค่ะ
ร่วมบุญร่วมกุศลอย่าลืมร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดินนะคะร่วมถวายฝากไว้ในพระพุทธศาสนาเจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้คุยแล้วเหลือแต่พี่วงเดือนแต่ไม่รู้วันนี้พี่วงเดือนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เพียงตารางวาละหนึ่งบาทเจ้าค่ะพี่เชิญนะจ๊ะตามมีถนนบุญให้ค่ะท่านเขียนชื่อเขียนนามสกุลคนโต
แต่ปกติพี่วงเดือนเขาก็อยู่นะคะ
นะคะลงในโฉนดมีที่ดิน
แต่จะอยู่ในวิหารของหลวงพ่อโตนะคะ นี่นะคะก็คือวัตถุมงคลของต่างๆของที่นี่นะคะ
ไปจริงๆนะคะถ้ารับศรัทธาค่ะนะคะหรือทำที่ขอพรขอบารมี
ค่ะ
มาหลวงพ่อโตนะ
นี่นะคะ
เป็นที่เป็นนะคะหน้าตัวหน้าเป็นเป็นตัว
ทำบุญยี่สิบห้าบาทก็ได้องค์นี้เลยนะคะใครอยากได้ใครอยากได้ทักหมวยมานะคะ ขึ้นชื่อว่าอยู่ในวัดศักดิ์สิทธิ์หมดนะคะ นี่นะคะนี่ก็ทำบุญกระเบื้อง อ่า
ที่วัดนะคะขอ
อันนี้ก็จะทางขึ้นวิหารนะคะ
ขอการพัฒนาบุญนะคะของคุณเทศนะคะประเทศไทย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่
มั่นคงนะคะท่านศรัทธามาร่วมบุญ
โยน เสียงทายนะคะ
ที่เป็นร่วมถวาย
อยู่ชั้นไหนชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยหมวยก็บ้าเหมือนกันนะหมวยก็ ชอบมาเสี่ยงโชคแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ไม่เสี่ยงนะคะวันนี้ถ่ายทำถ่ายทำเอง พูดเองถ่ายทำเองค่ะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าวิหารกันนี่รอบวิหารคือสวยมากนะคะ
ขอกราบพัฒนาบุญนะคะขอบคุณท่าน
เผื่อใครยังไม่ได้เคยมานะคะหมวยถ่ายให้ดูคนที่ยังไม่เคยมานะคะส่วนใครที่เคยมาแล้วก็ รู้ดีใช่ไหมคะว่า
วันนะคะมีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมบุญ
หลวงปู่
เจ้าภาพที่ร่วมถวาย
พุทธจันโตที่องค์ที่อยู่ข้างในเนี่ย คือแบบประทับใจมากใครได้มาต้องประทับใจได้รับพรดีๆนะคะอธิษฐานดีๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวหมวยต้องเดินหมวยต้องเดินอ้อมบ่อน้ำไปก่อนนะคะ นี่ นี่คือทิศทางรอบๆนะคะ
ภาวนาบุญนะคะขอบคุณประมาณนะคะศิลปะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆละค่ะ คือรายการที่หมวยทำเนี่ยทำไมต้องบอกว่าเจ๊หมวยพาเที่ยว จริงๆหมวยชอบเที่ยวจริงค่ะหมวยให้รางวัลกับชีวิตตัวเองทั้งชีวิตเพราะหมวยเป็นคนที่ทำงานเวลาหมวยทำหมวยทำหนักมากแต่เวลาหมวยพักหมวยก็พักหนักมากเหมือนกันคือเปย์ตัวเองหนักมากเหมือนกัน แต่เปย์ตัวเองส่วนมากหมวยจะมาเปย์ที่วัด มาทำบุญที่วัด มาแบบสบายๆแวะทำบุญแบบ เป็นสิบสิบวัดอย่างนี้ค่ะไปเป็นภาคเป็นภาคไปนะคะ เนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศแบบ คือสวยมากนะคะ เพื่อนๆดูนะคะเป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยมากนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปกราบ หลวงพุทธจารย์โตกันนะคะข้างในคือองค์ทองคำนะคะ นี่ นี่ก็คือรอบๆวัดนะคะ ภายในวัดนี้ก็คือ สวยงามค่ะ วัดนี้หมวยถือว่าเป็นวัดที่เดินเข้ามาแล้วเย็นมากค่ะ อ่า สวยนะคะ นี่นะคะมองไปก็คือจะเห็นวิหารอีกที่หนึ่งก็คือตรงนั้นนะคะคือสวยมากนะคะ นี่จะเห็นล้อมรอบวิหารไปหมดเลยนะคะจะเห็นหมด เดี๋ยวหมวยหยุดให้อยู่ตรงให้ดูตรงนี้ก่อนว่าสวยมากค่ะ อ่าเดี๋ยวหมวยพาเข้าไปดูองค์ข้างในนะคะ ไปดูองค์ข้างในกันนะคะ นี่โอ้มีต้นตาลสูง นี่คือหมวยเดินนะคะภาพอาจจะสั่นๆๆนะคะก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ อืมดอกลีลาวดีนี่ไม่มีดอกไม่มีใบเลยนะคะเพื่อนๆคือสวยจังเลย ขอถ่ายหน่อยเถอะสวยมากเลย อุ้ย ชอบอ่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวหมวยเข้าพาไปกราบหลวงพุทธจารย์โตนะคะแต่หมวยจะถ่ายให้ดูไม่นานนะคะข้างในเพราะว่าเราต้องการความสงบนะคะ แต่ถ้าคนไม่เยอะหมวยก็จะพูดได้นะคะ แต่ถ้าคนเยอะหมวยก็จะถ่ายแค่ข้างในแล้วหมวยก็จะจบคลิปนะคะ เพราะว่า เราต้องมีมารยาทในการที่เรามา วัดที่เขานั่งสมาธิกันนะคะ บางคนเขาก็มานั่งสมาธิกันค่ะ นี่นะคะสาธุสาธุ ใครได้เห็นภาพนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสวยๆรวยๆนะคะสวยๆรวยรอดปลอดภัยนะคะและสำเร็จทุกประการในชีวิตนะคะ มา ทำบุญกันพร้อมกันกับหมวยนะคะ ตรงตรงทางเข้านี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ทำบุญ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวหมวยพาเดินรอบก่อนเดี๋ยวหมวยเขาจะกราบพระนะคะ พาชมหลวงปู่ท่านก่อนชมบารมีท่านก่อนค่ะ ทองคำทั้งองค์นะคะทุกคน อ่า คือสมเด็จโตท่านนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะคะใครมีครอบครองคือดีมากนะคะส่วนตัวหมวยก็แฟนแทบจะทุกรุ่นเหมือนกันนะคะ เป็นผู้หญิงบ้าพระค่ะ อ่า นี่นะคะสวยมาก หมวยจะขออนุญาตท่าน เดินถ่ายทำก่อนนะคะเดี๋ยวลูกเขาจะมากราบนะคะหลวงพ่อ อ่านี่คือสวยมากนะคะ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานไปเลยด้วยกันเลยนะคะ หมวยก็จะตั้งจิตอธิษฐานขอท่านก่อนว่าหมวยขอถ่ายทำท่านก่อนนะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวหมวยจะพาเดินชมนะคะ เดินชมรอบบทก่อนนะคะ จึงจะมีโซน นี่เป็นองค์จำลองนะคะ ข้างบนนี้คือองค์จริงนะคะ อ่าแต่หมวยจะพูดเสียงดังไม่ได้ค่ะหมวยจะพาชม ชมใน โซนที่ น่าจะเป็น อิติของ พี่เอกหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่าตอนศพพี่เอกก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะตอนที่หมวยมาครั้งหนึ่งเคยมาทำข่าวอีกช่องหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะให้ดูศิลปินของเรานะคะพระเอกในดวงใจของทุกคนนะคะ เดี๋ยวหมวยให้ดูทีละภาพละภาพไปเลยนะคะ นี่นะคะ คือก็จะเป็นเงาหน่อยนะคะ คือดูทีไรก็ยังปลื้มนะคะ ก็ยังปลื้มปิติพี่เอกอยู่นะคะ แหมเป็นพระเอกที่น่ารักมากตลอดกาล นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือ อ่า เป็นภาพที่หล่อน่ารักมากนะคะ คงเหลือไว้แต่ความทรงจำนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหมวยพาเดินไปดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวหมวยไปกราบก่อนเพราะหมวยมาทีไรหมวยก็จะไปกราบนะคะแต่วันนี้หมวยขอมาถ่ายทำก่อนนะคะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็ นี่ก็คือ แต่ก่อนเป็นโลงศพนะคะแต่ตอนนี้เป็นกระดูกนะคะเป็นอิฐ ของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะคะ เหลือไว้ให้ความทรงจำแต่เป็นความทรงจำที่ดีมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหมวย พาเดินดูรอบๆนะคะ พาเดินดูรอบๆ เดี๋ยวให้รอบวิหารก่อนนะคะเดี๋ยวหมวยจะกลับเข้ามากราบ นี่นะคะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นนะคะ นี่ทุกคนก็เอาเหรียญใส่บาตรรอบโบสถ์นะคะ หมวยพาเดินดูครบรอบแล้วหมวยก็จะทำการไหว้พระกราบสักการะหลวงพ่อท่านนะคะแล้วก็ไปกราบ บอก พี่เอกสรพงษ์เรา ด้วยนะคะว่าหมวยมาหมวยมาตลอดตั้งแต่มีชีวิตอยู่ จนณปัจจุบันนี้นะคะหมวยก็ยังมาอยู่นะคะ นี่ค่ะ พี่เอกเป็นคนน่ารักค่ะ ใครๆก็รักนะคะ นี่แหละ ตายไปแล้วก็ให้คนได้พูดถึงนะคะในความดีนะคะนี่แหละ เขาบอกว่า ตายไปแล้วให้ให้เหลือไว้แต่ความดี มีความดีเขาพูดถึงเขาจะพูดถึงตลอดนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังองค์หลวงพ่อพุทธจารย์โตที่เป็นทองคำทั้งองค์นะคะ อ่า คือสวยงามมากนะคะ สวยงามมาก ตรงนี้อีกที่หนึ่งที่หมวยชอบมาขอพรนะคะคือลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วนะคะ นี่ สาธุสาธุเงินทองไหลมาเทมานะคะสาธุสาธุสาธุ ทองไหลมาเทมานะคะ ร่ำรวยรวยช่องหมวยดังๆนะคะ การงานราบรื่นราบรื่น นี่นะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ องค์นี้นะคะ ทองคำทั้งองค์นะคะท่านผู้ชม นี่ก็ ทุกที่เป็นที่นักไอ้นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้หมดนะคะทุกที่ตรงเนี้ย คือแบบ สบายสบายอะค่ะ ก็จะมีพระให้ทำสังฆทานทำอะไรหมดทุกอย่างอะค่ะ ครบครันนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีคนดูแล จนรอบนะคะ เดี๋ยวหมวยก็จะเดินให้รอบนะคะเดี๋ยวหมวยก็จะกราบกราบสักการะนะคะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวหมวยก็จะ กราบสักการะ หลวงพ่อท่านเหมือนกันนะคะเพราะว่าหมวยในใจหมวยพระพุทธจันทร์โตนี้ ที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะ ในหลายองค์นะคะพระอรหันต์ทุกองค์ นี่นะคะ โอ้ดูทีไรก็ศรัทธาเป็นอย่างยิ่งค่ะเลื่อมใสมาก อืม นี่ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยประกาศทุกอย่างนะคะ
วางดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ในทองครับแล้วก็ อยู่ในรูปหนึ่งของตัวอย่าง
นี่นะคะก็จะมี
ในรูปที่สวยงาม ครับ สุขภาพดีปัญญาดีตลอดปีนะถ้าโชคดีถ้าโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปครับผู้ดีกันทุกทุกคนนะจ๊ะครับ เอาดอกไม้ธูปเทียนวางไว้นะครับวางไว้ในขันด้านล่างนะจ๊ะวางไว้แล้วก็ดึงแผ่นทองเข้ามา ไม่ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนเข้ามาด้านในนะครับเอามาแต่แผ่นทองนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวหมวยจะทำการไหว้ก่อนนะคะทีนี้คนก็มาเยอะนะคะ
ถ้าพี่ทองได้เลยครับพี่ทองเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหมวยจะทำการไหว้ละ โอเคนะคะ คลิปนี้หมวยก็จบแค่นี้ก่อนนะคะหมวยจะกราบสักการะหลวงพ่อก่อนค่ะ สาธุสาธุทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ใครเห็นคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขร่ำรวยสวยรวยรอดปลอดภัย ทุกอย่างสำเร็จ
ฝากติดตามช่องเจ้หมวยเบิกบานด้วยนะคะ